เอาละครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมกลับมาสู่ Dave The Diver Special Clip นะครับผมก็อย่างที่คนได้ดูกันไปนะครับจบเนื้อเรื่องกันไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจะมีอะไรที่บางส่วนเนี่ยที่เรายังเก็บตกไม่หมดนะครับ เดี๋ยวก็จะมาเก็บในคลิป Dave The Diver Special กัน อย่างรอบที่แล้วเหมือนว่าจะมี VIP จาก อีเจนั้นมานะฮะเจชุดสีม่วงเนี่ยมาท้าทายเราเอาเชฟชาวอิตาเลียนเนี่ยมาแข่งทำอาหารกับเรานะฮะแต่ตอนนี้แน่นอนว่าวัตถุดิบเราครบแล้วนะครับก่อนหน้านั้นที่เราอุตส่าห์ไปดันด้นเก็บมาตั้งนานตั้งนานไม่ได้ใช้นะฮะตอนจบเนื้อเรื่องโอ้โหโถเอ้ยทุกคนอาจจะเห็นอะไรที่มันแปลกตานิดนึงนะครับใช่ครับมันคือ mod ภาษาไทยของเกม Dave the Diver ครับจากคุณ BlackChick Community นะครับหรือว่าคุณไก่ดำที่ทุกคนรู้จักกันในนามของคนที่แปล mod Stardew ให้เราได้เล่นกันนั่นเองนะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับตอนนี้เขาก็มีภาษาไทยมาให้เราได้เล่นกันแล้วนะฮะ ชอบใจโอ้โหเฮ้ยเขาก็แปลมาค่อนข้างดีนะฮะค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรโอ้โหแปลมาในนี้ด้วยนะฮะว้าวโคตรตึงอันนี้ มันจะมีฟีเจอร์หนึ่งที่ยังล็อกอยู่นะสำหรับผมตรงนี้คืออะไรก็ยังไม่ทราบได้อันนี้ลงทะเลก่อนสิอ่ะลงผมจะลงไปเก็บ cookie cluster นะฮะคือเป้าหมายเดียวของเรานะครับผมแล้วก็ว่ะอาวุธนี่ผมยังไม่เคยอัปเกรดได้แบบว่าตึงๆสักทีนะฮะโอ้โหขอบคุณสำหรับฉมวก2ไฟฟ้าช็อตด้วยอย่างตึงอะครับโอ้โหไม่ได้ลงทะเลมานานมากคิดถึงเหลือเกินกลับมาลงหน่อย <laughs> นะฮะเพราะว่ายังเก็บแบบว่าเก็บตกยังไม่ครบไง ขอบคุณที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีไอตัวนี้มันมาอีกแล้วไงขอบคุณที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะแต่ที่หลังไม่ต้อง มันน่ารำคาญนะไอตัวนี้หลุมน้ำเงินระดับลึกฮะว้าว โคตรชอบเลยแล้วกระเป๋ามีแปลไหมในกระเป๋า โอ้โหก็แปลเลยนะแปลแทบจะเกือบครบเลยนะฮะอาจจะครบ 100% แต่อาจจะมีคำผิดอะไรเงี้ยนะฮะต้องช่วยกันดูนี่โอ้โหเฮ้ย เดี๋ยวลงมาเจอเลยเหรอเจอตัวนี้เลยเหรอเอ้ยเดี๋ยวยิงไม่โดนใจเย็นใจเย็นนะครับโอ้โหลืมไปว่ามันยิงด้วยฉมวกไม่ได้แต่ตัวนี้ไม่เท่าไหร่ครับตัวนี้ธรรมดานะนี่มี slow มี slow เอาดิเฮ้ยหลบแม่งหลบไม่ทันโอ้โหยังไงล่ะไม่ได้ว่ายน้ำนานไงไม่ได้ว่ายน้ำนานไงก็โดนเล่นเลยกูจังหวะนี้โอ้โห โดนเล่นเลยครับผมจังหวะนี้อะไร slow ดิ slow motion ไปก่อนนะน้องเฮ้ยนั่นไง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 โอ้โหมันอยู่ในดงแมงกะพรุนว่ะอยู่ในดงแมงกะพรุนหนอเนียนหนอเฮ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็น แหนตัวเล็กเราก็ดุซะด้วยดิดุซะด้วยนะเราอ่ะ ไม่โดนอีก สวย cookie cluster มาแล้วหนึ่งครับเฮ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวครับเดี๋ยวมาใกล้ทำไมมาใกล้ทำไมไม่เกี่ยวกันเราอ่ะไม่ ตายตายดีตายดีโอเคตายแล้วเฮ้ยอย่าพึ่งอย่ายีแป๊บนึงขอเปิดกล่องแป๊บนึงเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอยากโดนยิงเหรอฮะยังไงอันนั้นแน่ <laughs> อะไรแล้วน่ะ ยึกยักยึกยักอยู่นั่นแหละแวะมาเจอน้องตัวนี้พอดีนะฮะระหว่างที่หาเรียบร้อยขอให้ได้ไข่น้องไปด้วยไหมปลาผีครับ goldfish ตรงนี้ ไหนอะไม่เจออีกแล้วหรอหมดแล้วหุ้ยเงี้ยงพิษ goldfish มาว่ะ goldfish หลบปั๊บหลบครับหลบไปอ้าวนี่ไงล่ะว่าแล้วต้องขึ้นมาเจอแกจริงๆด้วยสินะสัญชาตญาณมันบอกว่าต้องขึ้นมาเจอสวยครับโอเคแค่นี้น่าจะพอแล้วแหละผมว่า ไม่น่ามีอะไรแล้วนะฮะเราต้องกลับมาที่นี่เพื่อที่จะมาเก็บปลาตัวสีดำด้วยนะฮะนี่ที่อยู่ข้างหน้าเราตรงนี้นะครับเพื่อที่ว่าเราจะเอาไปส่วนผสมของไอ อาหารจานใหญ่นะครับ นี่เราต้องลงมาถึงตรงนี้เลยแล้วก็เพื่อที่จะมาเก็บ มี2วัตถุดิบนะครับมีเจ้าปลาตัวหัวใสตัวนี้กับเจ้าหมึกแวมไพร์นะครับ เหมือนรอบก่อนนั้นผมจะลืมไงเก็บไปน้อยเกินนะฮะเก็บไปน้อยเกินไม่รู้ว่าที่ฟาร์มมีหรือเปล่าน่าจะมีอยู่นะเพราะว่าเก็บไปเยอะนะฮะไข่น่าจะได้เยอะอยู่พอสมควร เอาไปเผื่อก่อนเอาไว้เผื่อก่อนนะฮะเผื่อได้อัปเกรดนะครับ หรือว่ารอบที่แล้วผมอัปเกรดไปวะน่าจะอัปเกรดไปนะวัตถุดิบน่าจะเหลือน้อยฮะก็เลยต้องมาเก็บ ใช่วัตถุดิบเหลือน้อยต้องมาเก็บอยู่แล้วครับอันนี้จับยากจับเย็นซะด้วยดีเราอะนี่ไงเราจับยากจับเย็นต้องยิงแบบหลายทีจัดๆเลยนะครับอันเนี้ยโอ้โห3ทีได้ สวยไอตัวดำๆด้วยไอตัวดำๆด้วยเฮ้ยอย่าว่ายลงไปโอ้โหว่ายลงไปเฉยเลย อย่าลงไปเอายิงไม่โดนอะไรกันครับเนี่ยยิงไม่โดนอีกแล้วอันนี้ก็ยิงอย่างน้อย3ทีนะฮะเพราะว่าฉมวกเราแบบเวล1เอา2ทีเหรอ ต้องอัปเกรดฉมวกเพิ่มนะครับจะได้ยิงตึงๆขึ้นหน่อยเนี่ย ยิงให้มันโดนหน่อยสิเพื่อนโอ้โห มาน้องนี่แหละสวยพอแล้วฮะประมาณนี้เดี๋ยวลองขึ้นไปดูว่าวัตถุดิบเหลือเท่าไหร่บ้างได้ไข่ปลาหัวใสมานะครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยไอไข่คุกกี้คลัสเตอร์นี่คือไม่แทบจะไม่ drop เลยนะเนี่ยโอเคได้เวลาเก็บข้าวของไปเตรียมร้านซูชิครับอ๋อแล้วก็คนที่สมัครเอาไว้ใช่ไหมมาแล้วครับ raptor หรอมี raptor ด้วยต้องจ้างแล้ว raptor นะเอา raptor เข้าร้านเลยครับลืมไปว่าผมจ้างผมไอ้นี่ไว้บอกโยชิเอะไว้นะครับให้หาคนเพิ่มลืมไปเลยเอาแล้วเว้ยเฮ้ยมาที่ร้านแล้วมาครับรอบนี้บอกเลยว่าอย่างอึง มาเลยไอ้เจ๊จะได้ปิดฉากตลอด 20-40 ปีที่ผ่านมาใช่ไหมสวัสดีค่ะทุกคนยุยจากสถานี NDC ค่ะ วันนี้เป็นวันที่พวกเราเนี่ยรอคอยใครก็จะเป็นผู้ชนะในความขัดแย้งอันยาวนานนี้มันโชพร้อมไหมคะ รัสโซ่ล่ะ พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยเยี่ยมค่ะถ้างั้นยอดเชฟท้าชนเริ่มเลยค่ะอ๋อศึกไอ้นี่ใช่ไหมไอ้ Challenge the Chef มาว่ะ ผู้ท้าชิงคือโอ้ผู้เป็นแชมป์นะฮะบันโช แล้วทางผู้ท้าชิงของเราก็คือ อีเจม่วงกับอะไรนะชื่ออะไรโซโซอะไรนะ กรรมการวินเซนต์ของเราคนเดิม มาวะศึกนี้ มาเตรียมปลาหมึกโอ้โหเดี๋ยวนะไอปลาหมึกหมึกแวมไพร์หรือเปล่าเนี่ยแดงๆเนี่ย ดีดี ดีค้าง ดีดีมาก เนี่ยเขาเรียกว่าการแล่การหั่นนะฮะโอ้โห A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  D โอเคอย่าพลาดอย่าพลาด perfect โอเคครับเอาถุงหมึกออกมาเตรียมกุ้ง ได้เลยเตรียมกุ้ง ตื่นเต้นตื่นเต้นอันนี้ กุ้งW แกะกุ้งเหรอ หักหัวกุ้งฮะตรงนี้โอ้ขึ้นลง ซ้ายขวา A B โอ้โหมันแกะง่ายขนาดนี้เลยเหรอบันโชนายไปฝึกที่ไหนมาเนี่ยโอ้โหบิดไปบิดมาคือแกะได้อย่างนี้เลยเหรอโคตรเอาคือเปลือกมันรูดง่ายขนาดนี้เลยเหรอบันโชดีสวยใส่วัตถุดิบลงไปในกระทะทอดได้เลยครับใส่วัตถุดิบกดอะไรอะกด W อ๋อให้โดนอ๋อกดให้โดน อ๋อต้องเลื่อนโอเคเสียแต้มไปเลยเมื่อกี้หรือเปล่า อะไรวะน่ะกระเทียมครับอันนี้คือกระเทียมแน่นอน ใส่กระเทียมเข้าไปโอ้โหเป็นมินิเกมแบบนี้โคตรเอาใส่กุ้งลงไป อ๋อฮะ ต้องมีสมาธิครับโอ้โห นึกว่าเล่น Blue Wednesday อยู่อันนี้ดีนะมันให้กดปุ่มเดียวนะฮะโอ้โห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 ใจเย็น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 โอ้โหมีปลาหมึกมีกุ้งครับโอ้โหดูแล้วน่ากินนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะ เทน้ำหมึกออกอ๋อคนคนครับคนคนโอเคคนคนบี้อ๋อน้ำหมึกลงไปผสมเข้าไปข้างในครับเฮ้ยหมุนยังไงโอ้โหหมุนกลับด้วยโอ้โหมีให้หมุนทิศทางโอ้โหมีทิศทางให้หมุนโอเคสวยหมุนหมุนหมุนแล้วครับคลุกเคล้าวัตถุดิบให้เข้ากันโอเคได้เลย นี่ไง คลุกเคล้าวัตถุดิบโอเค W ครับ S เป็นการผัดทอดย่างนะฮะพอดอะไรวะ โคตรงงตัวเองเหมือนกันเรียบร้อย perfect เตรียมเส้นพาสต้า ว่ะเราลืมไปเราทำไอ้นี่นะฮะอาหารอิตาเลียนนะฮะ โอเคหมุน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 อ๋อต้องหมุนหมุนหมุนกระทะครับล่อนกระทะโอเค เอ้ยเป็นไงล่ะเส้นดำด้วยพาสต้าดำเป็นไงอะโคตรตึงอันนี้3ครั้งด้วยกัน สวยครับ flip กระทะโอเคขึ้นไปปุ๊บสวย นี่ไงล่ะพาสต้าเส้นดำเคยกินหรือเปล่าเป็นไงล่ะ มาแล้วครับผมนี่หูยของบันโชดูน่ากินมากเลยอ่ะเป็นแบบซีฟู้ดอ่ะ น่าอร่อยครับอันนี้ ชิมแล้วครับพาสต้าเส้นดำฮะ เป็นไงครับ วินเซนต์ยามาโอกะ เอ้ยทุกคนลุ้น ลุ้นมาก ใครจะเป็นผู้ชนะแน่นอนว่าต้องเป็น บันโชอยู่แล้วครับผมตรงนี้โอ้ยมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย เรียบร้อยชนะไปที่99คะแนนครับผมโอ้โห อย่างตึงอะครับตรงนี้ แม่จ๋าไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะฉันพลาสโตแอนโตจิโอวานี่เนี่ยจะแพ้ในการแข่งขันทำพาสต้าฉันไม่ยอมรับคำตัดสินของกรรมการรายการนี้มันงี่เง่าและทำให้ฉันเสียเวลาห่วยแตกจริงอ้าวเดินหัวเสียไปเลยเป็นไงล่ะเอาเป็นไงเจ๊ว่ามาเลยเชื่อไอ้หนุ่มหัวร้อนนั่นน่ะถึงอย่างนั้นนะคาโบนาร่าของเขาก็อร่อยสุดยอดแต่ไม่อยากจะเชื่อเลยนะฉันชอบการผสมผสานของ วันเชเลเค็มๆแล้วก็ซอสไข่แดงนุ่มๆนี่มันสวรรค์ชัดๆเลยแล้วทำไมถึงไม่ชนะล่ะฮะวินเซนต์คุณโลอิสคุณรู้ไหมว่าทำไมอาหารจานนี้ถึงใช้น้ำหมึกของหมึกล่ะอะไรนั่นเอามาใส่เพื่อแต่งสีนะสิทำไมต้องยุ่งยากเพื่อให้ได้สีนั้นมาด้วยล่ะ ไม่ใช่หรอกคุณโลอิสรูปลักษณ์น่ะก็เป็นเหตุผลอย่างหนึ่งน้ำหมึกของหมึกเนี่ยเป็นตัวแทนของรสชาติแห่งท้องทะเล ตอนที่ฉันได้ชิมรสชาติพาสต้าของมันโชเนี่ยฉันได้เห็นทะเลที่มืดมิดและเงียบกริบ พาสต้าสีดำและสิ่งมีชีวิตที่ออกหากินกลางคืนแหวกว่ายท่ามกลางทะเลมืดมิด ฉันรู้สึกเหมือนได้ดำดิ่งลงไปในทะเลทั้งที่มืดเงียบด้วยร่างกายเปลือยเปล่า แล้วทำไมต้องเปลือยด้วย <laughs> ความอร่อยถือเป็นประสบการณ์ส่วนบุคคลแม้แต่นักวิจารณ์เช่นตัวฉันเองก็ตามนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะตัดสินอย่างยุติธรรมนะฉันชอบรสชาติของอาหารทั้งคู่เท่ากันแต่ยังไงก็ตามฉันคะแนนมันโชมากกว่าเพราะการนำเสนอทีมที่เกือบจะสมบูรณ์แบบในทุกซอกทุกมุมของอาหารของเขาเหตุผลของคุณไร้สาระมากฉันไม่รู้หรอกว่าใครเป็นสปอนเซอร์รายการใหญ่ให้กับรายการของคุณฉันรู้ โนแลนคอฟฟอร์ดไงล่ะประธานบริษัท B&C Group พ่อของคุณยังไงล่ะ และเขาก็เป็นอาจารย์ของฉันด้วยคุณรู้จักพ่อของฉันเหรอเป็นการส่วนตัวด้วยเหรอเป็นไปได้ยังไงอ่ะ อ้าวดีหัวเสียดี เอานี่ย้อนความเหรอมีย้อนความมาที่ร้านอาหารครับตอนนั้นน่ะฉันยังเด็กอยู่นะฉันไปทำงานที่ร้านอาหารของพ่อคุณในนิวยอร์ก ย้อนไปตอนนั้นเนี่ยฉันไม่มีประสบการณ์อะไรเลยเป็นแค่พ่อครัวฝึกหัดฉันโชคดีที่พ่อของคุณน่ะจ้างเอาไว้เฮ้ยนี่ตอนหนุ่มๆเหรอเฮ้ยงานแรกของฉันก็คือทำออมเล็ตยังไงล่ะ แม้ว่าไข่จะเป็นวัตถุดิบธรรมดาธรรมดาแต่มันก็คือหนึ่งในวัตถุดิบที่ยากที่สุดที่จะเชี่ยวชาญได้เลยนะ มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากกว่าจะพลิกออมเล็ตในกระทะให้สมบูรณ์แบบฉันพยายามหาวิธีอย่างยากลำบากและก็โอ้โห มาวะ เฮ้ย ใครบางคนเนี่ยเข้ามาแตะที่ไหล่ของฉันด้วยใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มนั่นก็คือพ่อของคุณไงล่ะโนแลนคอฟฟอร์ดเฮ้ย ยังหล่อครับผมสมัยหนุ่มๆตรงนี้ เขาสอนฉันอย่างใจดีว่าจะทำอย่างไรตอนไหนควรจะพลิกไข่ออกมาดีที่สุดเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารไม่สนใจว่าจะต้องเสียเวลาที่แสนสำคัญไปเพื่อมาสอนเด็กใหม่ลงมือสอนด้วยตัวเองเลยครับจิตวิญญาณและความสร้างสรรค์ของเขาเนี่ยมีต่ออาหารมันเป็นแรงบันดาลใจอย่างแท้จริงเลยล่ะ เขาพยายามมองอาหารรสชาติใหม่ๆและทดลองทำเมนูใหม่ๆอยู่เสมอเขาเนี่ยล้มเหลวมาหลายครั้งมากกว่าที่ฉันจำได้แต่ครั้งสุดท้ายเขาก็ประสบความสำเร็จตอนนี้เนี่ยเขาได้เป็นผู้ประกอบการในบริษัทขนาดใหญ่แต่ฉันเชื่อว่าจิตวิญญาณของเขาเนี่ยจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงฉันรู้สึกได้แล้วนะคุณโลอิสทำไมคุณไม่ลองชิมพาสต้าของมัชโชดูล่ะ ถ้าคุณยืนกรานอย่างขนาดนั้นแล้วก็ ลองดูดิเปิดใจหน่อยดิเฮ้ย เฮ้อ ยังหน้าแหวะเหมือนเดิมเลยนะเราอะหน้าแหยะเหมือนเดิมเลยแค่ลองชิมมันจะตายไหมอะ โอ้โหย้อนวัยมาเลยครับสมัยยังสาวๆอยู่ โอ้โหนึกถึงการแสดงหนังเลยเหรอ อันนี้หนังสายลับครับที่นางเล่นในสมัยยังวัยเยาว์ ยังวัยเยาว์อยู่ โอ้โหเป็นไงล่ะโอ้ถ้าลองชิมตั้งแต่วันนั้นคงก็ไม่มีเรื่องแล้วแหละนางอคติเองอะนะ โอ้โหน้ำตาไหลเลยเป็นไง จบได้ไหมเจ๊ ฉันต้องยอมรับว่าฉันมีอคติ พาสต้านี่เหลือเชื่อจริงๆไม่เพียงแค่หน้าตาแต่รสชาติที่แท้จริงของวัตถุดิบแต่ละชนิดอยู่ด้วยฉันก็ไปวิพากษ์วิจารณ์อาหารของเขาโดยที่ไม่ได้ลองชิมเลยอ่ะฉันไม่คู่ควรจะเป็นนักวิจารณ์อาหารแล้วอย่าโทษตัวเองเลยนะครับเราแต่ละคนเนี่ยก็มีแนวคิดเกี่ยวกับอาหารที่แตกต่างกันน่ะมันโชฉันรู้ว่านี่เป็นข้อเสนอที่ออกจากกระทันหันไปหน่อยแต่ว่า เธอสนใจที่จะเปิดสาขาไหมล่ะ สาขาอย่างนั้นเหรอใช่แล้วร้านมัตโซซูชิอีกหนึ่งแห่งน่ะแน่นอนว่าจะมีคนจำนวนมากที่ยังไม่เข้าใจแนวเกี่ยวกับอาหารของเธอแต่ถ้าพวกเขาได้ลองชิมอาหารของเธอสักครั้งหนึ่งแล้วพวกเขาก็อาจจะลืมตาแล้วก็รู้สึกมิติสัมผัสรู้จักมิติใหม่ๆของอาหารได้ฉันอยากให้พวกเขามีโอกาสได้ตกตะลึงน่ะแต่ว่าร้านอาหารของเธอน่ะตอนนี้ยังเล็กเกินไป มันใหญ่พอแล้วสำหรับผมนะครับ ร้านของเธอเนี่ย จะเป็นที่รู้จักกว้างขวางแล้วนะไม่ช้าก็เร็วผู้คนจะต้องมาที่นี่เธอจำเป็นต้องเตรียมการเพื่อคงคุณภาพของอาหารที่เธอเสิร์ฟแต่ว่าถ้าเราเปิดสาขามันก็จะยิ่งยากกับเขาในการควบคุมคุณภาพของอาหารกว่าเดิมอีกนะเขามีพนักงานที่อยากเดินตามแนวคิดเกี่ยวกับอาหารของเขาอย่างจริงจังใช่ไหมล่ะพวกเขาเหล่านั้นแหละสามารถเป็นผู้จัดการของสาขาได้ ผู้จัดการสาขาอย่างนั้นเหรอไม่ต้องห่วงหรอกนะจงเชื่อมั่นในพนักงานของเธอพวกเขาเนี่ยรู้ว่าต้องทำอะไรเพื่อรักษาชื่อเสียงของเธอที่สร้างเอาไว้เชื่อใจพนักงานของเธอนะแล้วก็ให้ผู้คนมากมายได้ชิมอาหารของเธอ แต่ว่าผมยังไม่มีระบบการจัดการและกองเงินทุนสำหรับเปิดสาขาเลยนะครับ สิ่งนั้นน่ะฉันจะคอยช่วยเธอได้นะฉันรู้วิธีจัดการกับร้านแฟรนไชส์ฉันเรียนรู้ด้านนี้มาจากพ่อของฉันและฉันมีทักษะแล้วก็มีเงินด้วยและฉันไม่ได้ต้องการให้ตอบแทนอะไรหรอกนะถือซะว่าเป็นรางวัลการชนะการแข่งขันจากฉัน คือผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับร้านบันโซซูชิ ที่ไม่มีผมน่ะบันโชฉันว่านายควรลองดูนะมันเป็นความท้าทายที่ดีสำหรับพนักงานที่จะเติบโตในอนาคตด้วยน่ะ ถ้าทุกคนคิดแบบนั้นฉันก็ไม่มีทางเลือกแล้วนะโอเคผมจะเปิดสาขาครับแล้วผมจะต้องทำอะไรบ้างอ่ะสั่งซื้อไม้อัดหรืออะไรหรือเปล่าไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องก่อสร้างน่ะเหรอB&C Company เนี่ยจะจัดการให้เอง เธอก็แค่บอกชื่อผู้จัดการมาตัดสินใจว่าอ๋อจะเสิร์ฟวัตถุดิบอะไรบ้างนะบันโชอ๋อพอถึงกะกลางคืนพอดีเลยนะการก่อสร้างจะเสร็จในวันพรุ่งนี้เช้าน่ะหล่อนต้องล้อเล่นแน่ๆเลยอ่ะยังไงก็ตามนะฉันตระหนักได้แล้วแหละว่าฉันใจแคบเรื่องการเปิดใจที่จะเข้าหาอาหารแบบใหม่น่ะฉันขอโทษที่เมื่อก่อนไปรีวิวอาหารของเธอแย่ๆนะจากนี้ไปน่ะฉันจะช่วยเผยแพร่อาหารของเธอให้ขจรไปไกลเลยแล้วฉันจะติดต่อมาอีกทีนึงนะเมื่อร้านสาขาพร้อมแล้วน่ะโอ้โหเรียบร้อยฮะ เลิกอคติมาตั้งหลายสิบกว่าปีครับตอนนี้โอ้โหกว่าจะเปิดใจชิมได้อันนี้นะครับเรียบร้อยได้ตังค์มาแล้วครับวันนี้เสร็จสิ้นการแข่งขันวัตถุดิบที่ส่งมาอันนี้ผมแอบไปฟาร์มมาก่อนหน้านี้นะ <laughs> ไปที่ฟาร์มมาอ้าวแล้ววันนี้ครับได้เวลาเสิร์ฟเมนูตึงๆนะฮะโอ้ยเมนูเทศกาลครับจัดไปก่อนเลยอันนี้10ถ้วยนะฮะแล้วก็เมนูนี้ที่อัปเกรดมานี่ที่เราไปดันด้นเก็บไอ้คุกกี้คัสเตอร์กันมาไปเก็บแวมไพร์ไปเก็บปลาหัวใสมานี่เลยครับสามารถอัปเกรดได้ด้วยเป็น600นะฮะโอ้ยแต่ว่านี่ถ้าเราขายนี่ก็คือตึงเหมือนกันนะ40จานครับท่านผู้ชมโอ้โห ทำไมมันเยอะขนาดนี้นะครับ40จานด้วยกันนะฮะโอ้ my god มาพูดถึงพนักงานใหม่กันดีกว่านะครับที่เราจะจ้างต่อจากนี้นะครับก็นี่ครับหัวไดโนเลยไอ้นี่หัวไดโนนี่เลยตัวนี้เลยครับจ้างเลยจ้างเลยมาเลยครับเซ็นสัญญามาเลยใส่แทนนะครับการเสิร์ฟ350นี่นี่ตึงๆครับอันนี้ก็จะมีคนเสิร์ฟไวขึ้นแล้วนะครับตอนนี้เรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อที่จะปลดล็อก skill เพิ่มเหรอมาได้ skill อะไรอะเรียนรู้เจ้าแห่งการทำความสะอาดแล้วอ้าวอย่างเจ๋งครับเก็บจานเก็บถ้วยเก็บชามวันนี้เสิร์ฟค็อกเทลได้ด้วยเอามาดิรออะไรอะครับสำหรับการเสิร์ฟค็อกเทลตรงนี้โอ้ my god มาเรียบร้อยตังเหลือ 1,100 เปิดร้านเลยแล้วกันครับผมมาเราจะมาดูกันว่าเมนูที่เราอุตส่าห์ไปดันด้นเก็บมาเนี่ยจะขายได้ตึงแค่ไหนจากเงิน 1,237 บาทครับตรงนี้ มาเลยมาเลยเมนูติดดาวด้วยโอ้โหเสิร์ฟเร็วด้วยนี่ไงเป็นไงล่ะ เฮ้ยดีดีดีอันนี้ดีอันนี้ชอบอันนี้ชอบอันนี้เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยฮะรออย่างเดียวครับตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเอาเมนูที่ไม่เกี่ยวกับเมนูฉลามมาคนแม่งสั่งเมนูธรรมดากันเต็มเลยสั่งเมนูไอ้ฉลามมาหน่อยครับมีคนโกรธด้วยเหรอเดี๋ยวนะเก็บจานเก็บจานใครโกรธวะเดี๋ยวมันเสิร์ฟไม่ทันเหรอเนี่ยนี่คือเร็วแล้วนะ หรือว่าผมต้องคอยเก็บถ้วยเก็บจานวะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยลืมดูวาซาบิลืมดูวาซาบิอ๋อนี่เติมวาซาบิอยู่เติมยังเติมยังเติมแล้วโอ้โหเดี๋ยวเติมเองก็ได้มั้งวาซาบิอ่ะเติมเองก็ได้ นะฮะเดี๋ยวลูกค้าไม่ชอบพอใจ เก็บร้านด้วยเก็บร้านด้วยเอ้าโหเดี๋ยวนะมีแต่คนสั่งเมนูนี้เดี๋ยวเมนูฉลามผมอ่ะไม่มีใครสั่งเลยหรอเดี๋ยว ทำไมอ่ะ หรือสั่งวะแล้วผมไม่เห็นทำไมมันเห็นแต่ปลาปักเป้าวะหรือผมไม่ควรใส่แต่แรกวะเนี่ย คนไปกินเมนูอื่นกันหมดเลยเว้ย อะไรกันวะนั่นน่ะ เมนูยอดฮิตคือไม่ใช่เมนูเทศกาลเฉยเลยครับได้มา 9,900 วันที่1ฝนฟ้าคะนองเปรี้ยงๆโอ้เดี๋ยวนะโลอิสโซมา อ๋อคุณโลอิสร้านสาขาพร้อมเปิดบริการแล้วนะโอ้ยไวสุดๆเลยอะความคล่องตัวในการบริหารการจัดการ B&C Group อยู่ในระดับต้นๆของอุตสาหกรรมเชียวนะแวะไปที่ร้านสาขากับบันโชสิจะได้ไปเจอคุณที่นั่น โอเคร้านสาขาบันโชครับโอ้ my god ร้านสาขาของบันโชเนี่ยเปิดกิจการแล้วนะครับแต่งตั้งผู้จัดการและพนักงานสาขาประจำแล้วก็ใส่วัตถุดิบโอ้โดยอัตโนมัติโอ้ต้องไปเองด้วยอันนี้โอเคสาขา อุ้ยมาแล้วอีกสาขาหนึ่งครับพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยตรงนี้โอ้นี่คือร้านสาขาเหรอเนี่ยสาขาใหม่เหรอให้สไตล์อารมณ์เขตร้อนสุดๆเลยนี่ไม่ใช่รสนิยมของฉันนะแต่ก็เข้ากันได้ดีกับบรรยากาศสภาพแวดล้อมนะเฮ้ยมาวะ โคตรตึงแล้วคอมบ้าก็มาด้วยนะ ใครจะเป็นผู้จัดการร้านนี้ ต้องมีเชฟนะเฮ้ยให้ มากี่ไหมมากี่มาอยู่ร้านนี้ น่าจะติวเตอร์กันดีแล้วโอ้โห นี่เป็นทีมที่รับความนิยมสำหรับร้านอาหารริมชายหาดเลยนะ จะอธิบายวิธีจัดการร้านสาขาให้ฟังละกันและแน่นอนนะคุณเนี่ยจำเป็นต้องมีพนักงานเพื่อดำเนินกิจการเปิดเมนูพนักงานด้านล่างขึ้นมาสิอ๋อคุณจำเป็นต้องมีพนักงานอย่างน้อย3คนเพื่อทำงานในสาขา ฉันต้องใช้คนขนาดนั้นเลยเหรอถูกต้องแล้วเพราะต้องคุณแล้วก็เดฟนะไม่ได้อยู่ที่สาขานี้นี่ดังนั้นคุณจำเป็นต้องจ้างผู้จัดการเพื่อบริหารกิจการที่นี่ด้วยและแน่นอนว่าคุณต้องมีพนักงานประจำอยู่พื้นที่รับประทานอาหารและครัวเหมือนกับร้านหลักเลยนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคุณต้องมีพนักงานอย่างน้อย3คนในการเปิดและก็บริการสาขาบริหาร ผู้จัดการเหรอถูกต้องผู้จัดการคือตำแหน่งที่สำคัญที่สุดเพราะจำนวนวัตถุดิบที่เพียงพอและจำนวนลูกค้าที่มาทั้งหมดล้วนขึ้นอยู่กับค่าสถานะของผู้จัดการน่ะทางที่ดีคุณควรให้พนักงานที่มีค่าสถานะสูงที่สุดรับตำแหน่งร้านก่อนโอ้ถ้าผมมีผู้จัดการแล้วพวกเขาก็จะบริหารร้านได้เองอย่างนั้นเหรอไม่หรอกผู้จัดการร้านของคุณเนี่ยจะบริหารร้านไม่ได้ถ้าขัดต่อนโยบายการดำเนินการของร้านหลักน่ะคุณจำเป็นจะต้องจัดการนโยบายการดำเนินงานเพื่อแนวทางให้กับผู้จัดการร้านให้ผู้จัดการเนี่ยจัดเตรียมเมนูอย่างเหมาะสม อ๋องั้นผมสามารถกำหนดให้ผู้จัดการได้ว่าควรเสิร์ฟอะไรตามที่ผมเห็นสมควรได้ใช่ไหมอ่ะเช่นเสิร์ฟเมนูที่ราคาแพงหรือเมนูวัตถุดิบอยู่เยอะที่สุดก่อนน่ะ ใช่ถูกต้องแล้ว ถ้างั้นก็มาคุยเรื่องวัตถุดิบ เปิดวัตถุดิบขึ้นมาเลยระดับของผู้จัดการเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดวัตถุดิบที่ใช้ได้ที่สาขาแล้วนะ ตรวจสอบวัตถุดิบที่มีอยู่แล้วก็คาดการยอดขายที่จะได้รับน่ะ ดูเหมือนว่าจะยังมีวัตถุดิบที่ร้านสาขาเนี่ยใช้ได้ในตอนนี้นะครับนั่นก็เป็นเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเปิดร้านคุณสามารถนำวัตถุดิบจากร้านหลักเนี่ยหรือว่าฟาร์มปลามาที่นี่ตลอดเวลาเลยคุณช่วยคลิกที่นำส่งข้างล่างได้ไหมล่ะ โอเคนำส่งคุณสามารถส่งหรือว่ารับวัตถุดิบได้จากตรงนี้เลย โอ้อย่างที่ฉันบอกไปก่อนหน้านี้นะผู้จัดการของคุณเนี่ยไม่สามารถใช้วัตถุดิบที่มีระดับสูงกว่าตัวของเขาหรือเธอได้อ๋อ เทมปุระปลาทะเลน้ำลึกอันนี้คือจากร้านหลักโยงมาร้านนี้ได้กดให้ร้านนี้อ่าฮะโอเคเรียบร้อยส่งปลาหัวใสมายังร้านส่งมาแล้วฉันมั่นใจว่าตอนนี้เนี่ยคุณคงเข้าใจแล้วนะว่าจะทำยังไงกับสาขานี้น่ะเฮ้อตอนนี้เนี่ยเรามี2สาขาแล้วเหรอนั่นหมายความว่าเราทำกำไร2เด้งเลยนะเนี่ยฉันขอเสริมหน่อยว่าถ้าคุณทำมันประสบความสำเร็จได้แหละนะ เราจะคอยดูแล้วก็จะเป็นยังไงต่อไปโอเคนะให้ผู้คนได้สัมผัสกับการปฏิวัติการทำอาหารของคุณมากขึ้นฉันมั่นใจว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องชื่นชอบอาหารของคุณแน่เรียบร้อยครับสาขา2ครับผม โอ้ my god ขยายสาขาเหรอฉันยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยอ่ะ นายไม่ควรจะต้องเสียสมาธิในระหว่างทำอาหารดังนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องมอบหมายคนที่ไว้ใจได้เป็นผู้จัดการนะ โอ้แล้วนายก็ควรพิจารณานโยบายในการดำเนินการอย่างรอบคอบด้วยล่ะ นั่นฟังดูไม่ง่ายเลยนะเดฟนายช่วยดูสาขาให้ฉันด้วยดิให้ด้วยเดี๋ยวดูแลสาขานี้ด้วยเหรอฮ่าฮ่าร้านสาขา2อย่างนั้นเหรอฉันได้กินเงินลอยมาเลยอ่ะไอ้นี่ก็หน้าเงินอย่างเดียวเลยมาใส่พนักงานครัวครับอันนี้คือ2คนที่ใส่ได้คือนี่ครับมาเป็น คนครัวฮะแต่ว่า2คนนี้เขาเป็นคนเสิร์ฟนะเขาเป็นคนเสิร์ฟครับ ผมว่าเราต้องบอกโยชิเอะไหมอาจจะต้องบอกโยชิเอะเพิ่มนะครับเรื่องหาพนักงานเพิ่มนะผมว่าผมงั้นอ้าวเฮ้ยมาแล้วเหรอโอ้ คุณออกกำลังกายบ้างหรือเปล่านะพลังงานทั้งหมดมันจะมาจากกล้ามเนื้อนะโอ้แม่งโชว์กล้ามดึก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 ด้วยเอาคุณผู้หญิงคนนี้มาที่เหลือก็คือเรายังไม่มีนะครับอันนี้คงต้องกลับไปยังไงอะต้องไปวานโยชิเอะอีกรอบหนึ่งอันนี้คือดำเนินอ๋อนโยบายการดำเนินงานเรื่องรสชาตินะครับเมนูเลเวลอ๋อเลือกได้เลือกเมนูปาร์ตี้เพื่อ ดูแขกจากงานปาร์ตี้เท่านั้นอันนี้ราคาไหมเรื่องราคานะฮะราคาดีอะไรเงี้ย เนี่ยบริหาร2ล้านในระยะเวลาอันสั้นนะครับผมโอ้โหตรงนี้อ๋อพอเรากลับมาร้านหลักก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือนี่ไงมีขวาล่างมีตรวจสอบได้ เดี๋ยวเรามาวานโยชิเอะไว้ด้วยนะครับว่าแบบยังไงกันแน่นะฮะ มาจ้างงานเพิ่มหน่อยขอจ้างเพิ่มหน่อยนี่จ้างไปเลย400นะครับหาคนเพิ่มเริ่มการสมัครเรียบร้อยนะฮะ นี่แหละสวยโลนนะครับผมอ่ะก็โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับติดตามชมแล้วกันนะครับผมโอเคสวัสดีครับ เอาละครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมกลับมาสู่ Dave the Way Devil ทุย สวัสดีค่ะทุกคนยุยจากสถานี NDC ค่ะ วันนี้เป็นวันที่พวกเราเนี่ยรอคอยใครก็จะเป็นผู้ชนะในความขัดแย้งอันยาวยานเนี่ย <laughs> เล่นกันคนละอันโอ้โหอันนี้ต้องจับยก โอเคครับเอาไปเกี่ยวข้างบนนี่สุดแล้วนะแล้วก็ปล่อยใช่ไหม ปล่อยลงมาเลย ตูมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แล้วเราก็ต้องรีบว่ายลงมาให้ทันนะฮะโอ้โห เฮ้ยมันก็เดี๋ยวนะผมดูปุ่มดีๆก่อนเฮ้ยเร็ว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 แล้วมันจะลงยังไงให้ทันวะนิดนึงเอานิดนึงอ๋อโถเอ้ยเราก็แค่ไอเราก็นึกว่าแบบยกขึ้นไปข้างบนที่ไหนได้แม่งยกมาด้านข้างเฮ้ย ไม่มีกลืนอีกแล้วผมเนี่ยโอเคเอาอีกแล้วอันนี้มีแพลตฟอร์ม อันนี้อีกแล้วอ๋อ เลื่อนได้อ่ะฮะโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวงงเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยโอ้โหโดนได้เฮ้ยเฮ้ยอย่าโดนอย่าโดนอัพงั้นก็เราต้องเอานี้ไปอ่ะถูกแล้วนะฮะเอานี้ขึ้นไปโอเคก็ว่าอยู่มันมีอันนี้ให้ทำไมนะฮะเราต้องเอาอันนี้ดันไป ก็เล็งแล้วไม่ใช่หรอเมื่อกี้เนี่ยเล็งแล้วเนี่ยโอ้โห โอเค เอาต้องปล่อยด้วยหรอเดี๋ยวมันเดี๋ยวอะ ไอ้กูจะไปรู้ได้ยังไงอ่ะมึงให้ปล่อยด้วยหรอไม่รู้โอเค สีเขียวสีเขียวคือปล่อยอ๋อโอ้โหแม่งเอ้ยแล้วปืนแม่งจะพังด้วยยิงได้ทีเดียวมึงติดเกินไปไหมเฮ้ยไม่มียาเติมแล้วอ่ะไม่มีเติมยาโอ้โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ วัดว่ายมาเจอเต่าเฮ้ยแล้วเต่านี้จับได้ปะเนี่ย อ๋อไม่ได้ อ๋อนี่ไงว่ายมาเจอเต่าไอ้นี่ครับที่มาเก็บสาหร่ายอ่ะอ๋อมีชาวบ้านอยู่ตรงนี้ครับชาวใต้ทะเลอยู่นี่ โอ้ขนาดนี้เลยเหรอ อะไรจะทำชาวใต้ทะเลนี่คือทำได้ขนาดนี้เลยเอาใหม่ทุกคนรีใหม่รี <coughs> มาชาร์จมา โอเคหลบเฮ้ยอันนี้ easy โอ้โหรอบนี้ easy จังวะจะ easy มันก็ easy ไปไหม เออเนี่ยโอ้โหหลบได้ทุกเม็ดผมบอกเลยว่าผมจะไม่โดนเลือดเหลือ64ครับ64เลือดเออไม่โดน ให้หลบอย่างเดียวเนี่ยแค่ล็อกมุมนี้ไว้ฮะแล้วพอมันจะชาร์จเราก็โอ๊ะ easy